รถเดิมๆไม่เฟี้ยวเลี้ยวมาเปลี่ยนรถมิตซูป้ายแดงกับเซลมินนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักนะคะ ในช่องมิตซูป้ายแดงโปรแรงแซงทางโค้งค่ะ ถัดจากคลิปก่อนหน้านี้เซลตัวน้อยมาพร้อมกับรถอีกหนึ่งคันสวยๆนะคะสำหรับลูกค้าที่จองออนไลน์นะคะ แล้วเราก็จะไปส่งให้ถึงหน้าบ้านได้รับรถจริง พร้อมของแต่งมีคุณภาพค่ะ วันนี้เราจะไปชมอีกหนึ่งคันค่ะ สีเทาอ่อนหรือสีเขียวที่มิตซูบอกว่านี่คือเขียวนะคะ แต่ลูกค้าหลายคนมาถามว่านี่เขียวแล้วเหรอน้องมิ้นไปชมกันค่ะ 971,000 บาทสำหรับ Xpander Cross สีเทาอ่อนหรือสีเขียวนั่นเองนะคะ คันนี้ต้องขออนุญาตขอบคุณอีกหนึ่งครั้งค่ะ ขอบคุณคุณครูธงชัยนะคะ ลูกค้าจองออนไลน์ 100% ไม่เคยเจอหน้ากัน เพราะนี่อยู่ไกลถึงจังหวัดอุดร และเซลล์ตัวน้อยก็จะนำไปจัดส่งจริงให้ถึงจังหวัดอุดรเลยค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะน้องมิ้นจะพามาดู character การตกแต่งคันข้างหน้านี้ของคุณครูใบปอเห็นไหมการตกแต่งไม่เหมือนกันเซลล์ไม่ได้บังคับให้เลือกว่าต้องแต่งให้แบบเดียวกันนะ เราอยากให้ลูกค้าชอบและประทับใจมากที่สุด ซึ่งคันนี้ค่ะ ด้านหน้านะคะ ลูกค้าใส่โลโก้ฝากระโปรงเช่นกันแต่เป็นสีดำด้านสวยๆแบบนี้เลย ส่วนคันสีเทาเห็นไหมโลโก้ก็จะเป็นสีโครเมียมเห็นไหมคะคือมันจะมีการ match กันระหว่างตัวรถ แล้วก็มีการตัดกันเพื่อให้มันดูสวยดูเท่ไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะ และเท่านั้นยังไม่พอพี่ธงชัยนะคะ อัปเกรดในส่วนของจอ Android พร้อมกล้องรอบคันค่ะ ได้ออปชั่นความปลอดภัยเพิ่มเติมด้วยนะคะ ติดด้านหน้าหูกระจกซ้ายขวารวมถึงด้านหลังจอ Android ก็เป็นขนาดไซส์ 13 นิ้วเหมือนของพี่ใบปอเลยนะคะ แล้วยังเป็นกล้องบันทึกรอบคันให้เราได้ด้วยบอกเลยว่าครบมากๆสำหรับออปชั่นความปลอดภัยในรถคันนี้นะคะ แล้วด้านล่างค่ะคันนี้ สเกิร์ตคันนี้สวยมากเลย นี่คือสเกิร์ตของคาไลคาไลก็จะมีไฟเล่นด้านล่างเป็นไฟ daylight เวลาลูกค้าตีไฟเลี้ยวไฟ daylight นะคะ ของตัวชุดแต่งก็จะกระพริบตามด้วย อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นที่หลายบ้านเลือกนะคะ และไฮไลท์เห็นไหมคะทุกคนคะเฉดไฮไลท์สีแดงตัวนี้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะติดไหมหรือเราจะเอาเป็นไฮไลท์สีฟ้า หรือไม่เอาไฮไลท์เลยสามารถ request ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเซลล์ตัวน้อยจะจัดให้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ นี่คือสีเขียวนะ แต่บอกเลยว่ามันเหมือนสีเทาอ่อนมากเลยนะคะ ใครที่แบบว่าดวงไม่ถูกกับเขียวลองดูดีๆค่ะ อันนี้ไม่เขียวนะนี่เทาอ่อนแล้วก็ซุ้มล้อค่ะ เป็นงานสีดำด้านพร้อมกับลายล้อแม็กนะคะ นี่คือตัว 2025 นะ เดี๋ยว 2026 มาเซลล์ตัวน้อยจะรีวิวให้ได้ชมกันอีก เพราะว่าเซลล์ตัวน้อยจองมาเยอะมากๆค่ะ เบ้ารองมือเปิดคันนี้ค่ะ ลูกค้านะคะเลือกเป็นงาน Kevlar เห็นไหมคะ ถ้าไม่ติดถามว่าได้ไหมได้ค่ะ แต่เวลาลูกค้าเปิดปิดบ่อยๆ เล็บของเราเนี่ยมันจะไปข่วนกับตัวรถทำให้ตัวรถของเราเนี่ยเป็นรอยได้ ซึ่งใส่ตัวนี้ดีกว่า แล้วถามว่าใส่ตัวนี้มันจะเป็นรอยไหมน้องมิ้นไม่เป็นค่ะ เพราะว่าด้านในเนี่ยเขาติดด้วย 3M เวลาลูกค้าแกะออกมาเนี่ยลูกค้าสามารถขัดทำความสะอาดแป๊บเดียวก็หายเช่นกันค่ะ อันนี้ได้ทั้งความสวยงามแล้วก็กันรอยเล็บรอยนิ้วมือได้จริงนะคะ แล้วก็ตัวฟิล์มค่ะ รอบคันคันนี้นะคะ ก็เป็นฟิล์มเซรามิกเหมือนกับของพี่ใบปอเลย ให้ความมืดด้านนอกสว่างชัดใสเคลียร์ด้านในนะคะ คิ้วกันศาสตร์เป็นงานทรงงานฉีดงาน modern แบบนี้เลย คือมีหลายทรงมากแต่เราชอบทรงนี้ เพราะว่ามันหนาและแข็งแรง แล้วติดเข้าไปเนี่ยมันดูสปอร์ตขึ้นมาเลยค่ะทุกคนค่ะไป ต่อกันที่ด้านท้ายค่ะ ดูค่ะ พอโดนแสงไปนี่คือหาความเขียวไม่เจอเลยนะคะ ด้านท้ายนะคะ สเกิร์ตของตัวคาไลจะเป็นท่อน็อตแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีลูกเล่นที่เป็นเอกลักษณ์มากๆนะคะ และเซลล์ตัวน้อยก็ใส่เซ็นเซอร์ถอยไว้ให้ด้วยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ค่ะ ส่วนคันนี้พี่ธงชัยไม่ได้อัปเกรดประตูท้ายไฟฟ้า เราก็สามารถเปิดได้โดย manual แบบนี้นี่นะคะ ออกแรงนิดนึงนะคะ แต่ไม่ได้ยากมากเกินไป ซึ่งวิธีการเปิดปิดนะคะ ถ้าเราไม่ได้อัปเกรดเนี่ยเราต้องเปิดปิด manual จากด้านหลังเท่านั้น ไม่สามารถสั่งเปิดจากด้านหน้าได้ คือจะเกิดอะไรขึ้นก็ช่างเราก็ต้องมาเปิดปิดเองจากด้านท้ายแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีรูตรงนี้นะคะ ให้เราเนี่ยช่วยดันปิดนี่นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบเลยว่าลูกค้าชอบแนวทางการติดตั้ง หรือว่าอยากได้ฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมนะคะ เราสามารถแจ้งเซลล์ตัวน้อยได้เลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถสวยๆ 2 คันนี้นะคะพรุ่งนี้ก็ตื่นเต้นมากๆ กลัวไม่มีเวลาไปถ่ายนะคะ แต่ก็พยายามหาสถานที่ที่ใกล้กับสนามบินนะคะ ถามพี่ใบปอแล้วว่าที่ไหนสวยเขาบอกว่าให้ไปถ่ายที่หนองประจักษ์ก็ไม่รู้ว่าจะได้คลิปยาวมาหรือเปล่าวันนี้ก็เลยตั้งใจมารีวิวให้ได้ชมกันแบบจัดเต็มทั้ง 2 คันนะคะ แล้วก็ 2026 ค่ะ กดกระดิ่งรอติดตามไว้ได้เลย บอกเลยว่าแต่ละคันคือสวยไม่แพ้กันแน่นอนที่เซลล์ตัวน้อยจองเข้ามาทักเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นได้เลยโปรดีๆโปรเด็ดๆของแต่งมีคุณภาพ และที่สำคัญค่ะ มีอดีตวิศวะไฟฟ้าช่วยดูแลรถของคุณลูกค้าตั้งแต่วันรับรถจนถึงวันที่ลูกค้านะคะนำรถไปใช้ไปดูได้เลยค่ะว่าคลิปในช่องของเซลล์ตัวน้อยนะคะ เป็นช่องที่ให้ความรู้อยากให้ลูกค้าเนี่ยเอารถไปใช้แล้วประทับใจจริง ๆ ไม่ได้ซื้อปุ๊บขายแล้วทิ้งลูกค้าแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือข้อแตกต่างว่าทำไมต้องซื้อออนไลน์ในช่องของเซลล์ตัวน้อยทำไมต้องซื้อไกลบ้านแต่ไกลความฝันวันนี้มาให้คำตอบเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการดูคลิปนี้ และถ้ามีโอกาสหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย